บริเวณจุดกลับรถและสถานศึกษาเป็นบริเวณอ่อนไหวที่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยครั้ง เนื่องจากมีผู้คนสัญจรไปมาตลอดเวลา มีปริมาณจราจรที่หนาแน่นในช่วงเวลาเช้า ผู้คนที่สัญจรไปมาขับรถด้วยความประมาทและขาดความระมัดระวัง โดยเฉพาะในบริเวณเขตวังทองหลาง บริเวณถนนประดิษฐ์มนูญธรรม จุดกลับรถหน้าปั๊มเชล และบริเวณโรงเรียนบดินทร์เดชาประตู 2 กรุงเทพมหานคร ร่วมรณรงค์ลดอุบัติเหตุบริเวณจุดเสี่ยงกับแนวคิด Save Life ใช้สติลดเสี่ยง หยุดสูญเสีย เพื่อสร้างท้องถนนที่ปลอดภัยสำหรับทุกคน ศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนกรุงเทพมหานคร หรือศปถ.กทม.ได้ดำเนินการเข้าไปแก้ไขในพื้นที่ดังกล่าว ที่กำลังประสบปัญหาผู้คนขับรถด้วยความเร็ว ถนนชำรุดเนื่องจากการก่อสร้างในพื้นที่จุดกลับรถ อีกทั้งยังให้มีการส่งเสริมความปลอดภัยในบริเวณโรงเรียนบดินทร์เดชาอีกด้วย บริเวณถนนประดิษฐ์มนูญธรรม จุดกลับรถหน้าปั๊มเชล 1. ปรับหน้าพื้นผิวจราจร 2. ติดตั้งป้ายเตือนลดความเร็ว และในบริเวณโรงเรียนบดินทร์เดชาประตู 2 1. ตีทางม้าลายคนเดินข้ามให้ชัดเจน 2. ติดตั้งป้ายเตือนเขตโรงเรียน การแก้ไขปัญหาทั้งสองพื้นที่จะช่วยให้บริเวณสถานศึกษากลายเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน ลดอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นกับเด็กๆ และยังแก้ไขปัญหาจุดเสี่ยงบริเวณทางกลับรถที่มักเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง แต่ทั้งนี้บริเวณสถานศึกษาและจุดกลับรถต้องไม่ประมาทและขับรถอย่างมีสติ เพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน Save Lives ใช้สติลดเสี่ยง หยุดสูญเสีย